สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 266 ถึง 270 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เอ๊ะ ไปเร็ว จัดการมันซะ นี่เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ตอนนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ ข้าคิดว่าพวกมันคงจะจับตัวเธอเพื่อใช้ต่อรองกับซูซวน ถ้าหากพวกเรายังวิ่งหนีต่อไปแล้วก็พวกมันคงจับพวกเราได้แน่ เธอจะต้องหาที่ซ่อนตัวก่อน เดี๋ยวข้าจะเป็นคนล่อพวกมันไปจากที่นี่เอง พอพวกมันไปจากที่นี่แล้ว เธอก็วิ่งไปหาพี่สาวของเธอให้เร็วเลยนะ ไม่มีทางอ่ะ ถ้าทำแบบนั้นมันอันตรายเกินไปนะ ถ้าหากสี่คนนั้นต้องสู้กับเธอล่ะ เธอไม่มีทางสู้มันได้เลยนะ เอ๊ะ นี่นายกำลังจะทำอะไรนะมู่เฉิน ข้ารู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งนี้มันจะช่วยเธอกลบกลิ่นอายได้นิดหน่อยนะ พยายามซ่อนตัวเอาไว้และพยายามควบคุมพลังวิญญาณไว้ล่ะ หืม เอานี่ไปซะ นี่คืออาวุธวิญญาณขั้นกลาง เอ๋ นี่นายทำอะไรยะ ระวังตัวด้วยล่ะ นี่พวกมันตามมาทันแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าเจอเป้าหมายแล้วมาจัดการพวกมันอย่างรวดเร็วกันเถอะ เอ๊ะ น้อยแก แกได้ตายแน่ จัดการมันซะ ฮะ มันคือพวกเดียวกันกับคนที่โจมตีพวกเราที่แคมป์เมื่อตะกี้นี้ นี่มู่เฉินเขาคงไม่เป็นอันตรายใช่ไหม นั่นใครนะ ผมเองครับ นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม แล้วสามคนที่ตายไปเมื่อกี้นายจัดการใช่ไหม ข้าสามารถสกัดพวกมันเอาไว้ได้ พวกเราพอจะมีเวลาที่จะออกจากที่นี่แล้วนะ รอเดี๋ยวก่อน รอยสักนี่มาดูกันว่ามันมาจากกลุ่มไหนกัน สมาชิกของกลุ่มมังกร มังกรศรัทธา คนคุ้มกันแห่งเมืองมังกร มังกรศรัทธาอย่างนั้นเหรอ อยู่ดีๆ ทำไมพวกมันถึงตามพวกเราล่ะ นี่เจ้าคิดว่าพวกมันจะมาตามหาสมบัติวิญญาณหรือเปล่า ข้าคิดว่ามันคงจะไม่ง่ายเช่นนั้นแล้ว ข้าคิดว่าตัวตนของพวกเราจะถูกเปิดเผยโดยกลุ่มของปราสาทมังกร มังกรศรัทธาแล้วล่ะ ทำไมพวกมังกรศรัทธาถึงได้ปองร้ายนักเรียนจากสถาบันด้วยล่ะ ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งสถาบันเคยขัดขวางพวกมันจากการก่อกบฏของพวกมังกรศรัทธานะสิ ซึ่งพวกมันอยากฉวยโอกาสเอาทวีปมาอยู่ใต้กฎของพวกมัน มันเลยเป็นศัตรูกับพวกเรามาตั้งแต่นั้นมา 100 ปีที่ผ่านมาก็เหมือนกัน มังกรศรัทธาได้ขยายขุมกำลังไปทั่วทุกสารทิศ ยกเว้นแต่สถาบัน แต่แล้วกลุ่มมังกรศรัทธาก็ต้องสั่นคลอนเพราะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ให้แก่สถาบัน พวกมันทำได้เพียงแค่รวมตัวกันอยู่ในมุมของพวกมันและคอยทำร้ายนักเรียนที่ออกมาสำรวจ ปีที่แล้วสถาบันก็ได้เสนอรางวัลเพื่อจับกุมอัจฉริยะของมังกรศรัทธา ไอเด็กนั่นยูหยวนได้สังหารเหล่านักเรียนทั้งทีมเลยละ กลุ่มนักเรียนกลุ่มนั้นพวกเขามีทั้งหมด 20 คนและไม่มีใครรอดชีวิตเลย ฮะ ไม่มีคนรอดชีวิตเลย ส่วนใหญ่ใครก็ตามที่ตามล่าหยูหยวนไม่มีใครรอดกลับมา จนกระทั่งชางเชิงผู้ที่อยู่ในอันดับหนึ่งของรายชื่อผังสวรรค์ตอบรับภารกิจ ดังนั้นอย่ารู้สึกแย่ไปเลย 10 วันที่เขาเข้าไปชางเชิงได้กลับมาพร้อมกับชัยชนะ พร้อมกับหัวของหยูหยวน เอ้ยเฉินชางเชิง เขาคนนั้นเป็นคนยังไงกันนะ ตอนนี้สมบัติวิญญาณได้ปรากฏตัวออกมาและมังกรศรัทธาก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ดูเหมือนพวกเวรนั่นจะเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้ว ฮ่า ข้าได้ของเจ๋งๆมาซะแล้วละ อี เพลิงผีมันกำจัดร่างของคนตายแบบไร้ร่องรอย ฉันต้องพกมันตอนเดินทางซะแล้ว จิตวิญญาณของมังกรขาวเคยมาที่นี่เมื่อนานมาแล้ว เคยเป็นหนึ่งในมังกรศรัทธาจนกระทั่งเขาได้ก่อจลาจลต่อพวกมัน และตอนนี้สมบัติของเขาได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เป็นธรรมดาที่กลุ่มมังกรศรัทธาจะส่งพวกฝีมือดีมาที่นี่เหมือนกัน ตอนนี้พวกเราโดนรู้ตัวแล้ว ทุกอย่างที่ทำหลังจากนี้จะต้องทำด้วยความระมัดระวัง น้อยไอ้ขยะเอ้ย แกไม่สามารถกำจัดเด็กผู้หญิงที่อยู่เพียงแค่ขั้นต้นของระดับหลอมรวมนภากับเด็กเลเวลต่ำคนหนึ่งแค่นั้นเหรอ นำข่าวนี้ไปให้ท่านพ่อของข้า ตัวตนของพวกเราถูกเปิดเผย การเก็บสมบัติวิญญาณให้เร็วที่สุดคือสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเราในตอนนี้ พวกเราต้องเพิ่มความเร็วกันหน่อย ทำไมสัตว์ระดับหลอมรวมนภาถึงไม่วิ่งหนีพวกเราทันทีที่เจอพวกเราล่ะ ว้าว นี่มันเห็ดวิญญาณนี่ ระวัง อะไรกันนะ พวกแกทำอะไรวะ พวกมันสองคนอยู่ระดับเปลี่ยนนภา <laughs> พวกเราได้หมายตาเห็ดวิญญาณนั่นอยู่หลายวัน พวกแกคิดเหรอว่าจะเอามันไปเป็นของตัวเองได้นะฮะ